ให้น้องใส่ เก่งมากเลยใส่อาวุธก่อน พร้อมยัง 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 เอ้ยเก่ง เดินไปเลย เดินเดินเดิน อ้าวฉี่แล้วฉี่แล้ว ฉี่เยอะไหมคะ เอาไปไป <laughs> สาวกระโปรง ไอ้นี่ทุกคนด้วยความที่กระโปรงวันนี้นี่เนาะมันเป็นมุ้งมันก็ลากไปนะลากเอาไป จะขี้แล้วเป้า เอาไปไปเร็วไปกับป๊าป๊าเร็ว
มานี่มานี่
เอาเดินไม่เป็นเลยทุกคนเอาเร็วๆลูกอ่ะ เอาหมุนยังหมุนยัง <laughs> มีอาไม่ใส่รองเท้าแดงเหรอมีอา เอาเดินไปเดินไป หาที่เช็คอินก่อนหาที่เช็คอิน นี่ไงนี่ไงโอ้โห มาถึงทะเลแล้วมีอาตลกมากเลยอะดู <laughs> เอ้ยเก็บขี้ตัวเองเลยเร็วเก็บขี้ตัวเองเลยเอา <laughs> ดูสบายใจยัง เดินที่ทะเลเดินที่ทะเล เอาเร็วเร็วเร็วเก่งนะเนี่ย วิ่งได้นานเลย พี่อาตลกว่ะ ไม่ได้เดินหาดมาตั้งหลายวันน่ะพี่อาบอกฝนตก เฮ้ยฝนมาแล้วพี่อา น้องหมา น้องหมาหิวข้าวทุกคน เราก็เลยจะเอา ข้าวไปให้น้อง อะเอาข้าวไปให้น้อง มา มานี่มา กิน แบ่งกันนะลูกนะแบ่งกันฝนมาแล้วฝนตก เอาอีกไหมเอาอีกไหม ทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็แบ่งข้าวให้น้องน้องน่าสงสารมากเลยทุกคน ก็เลยแบ่งข้าวให้น้องก็ได้กินแหละได้อิ่มไปมื้อนึง <laughs> มื้อเล็กๆเนาะตอนนี้มืดแล้วจะกลับแล้วไปลูกไป bye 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 เดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วทุกคนฝนตกด้วยตอนนี้ ไปแล้วนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
หมอแล้วเหรอ